และวันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Stage Clear เกมสยองขวัญแนว Home Invasion ที่จะมีคนแปลกหน้าสุดหลอน บุกเข้ามาในบ้านของเรา โชคดีที่บ้านของเรามีระบบรักษาความปลอดภัย นั่นทำให้เราชิลมากจนต้องเล่นเกมไปด้วย <laughs> มันชิลขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคมาเริ่มเกมกันเลยนะครับ เฮ้ยจึ๊บ
The police have been notified. Try to stay safe while the officers arrive.
อุ้ย เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งว่า ขอให้คุณอยู่ในที่ปลอดภัยจนกว่าตำรวจจะมาตำตำรวจมาเมื่อไหร่ครับ โอ้ คือ gameplay ของเกมนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับ Five Nights at Freddy คือเราต้องคอยดูกล้องว่ามีฆาตกรแอบเข้ามาในบ้านของเราหรือเปล่า ถ้าเจอฆาตกรเนี่ย เราต้องเปิดสัญญาณในการไล่มันไป ซึ่ง <laughs> มันเข้ามาแล้วครับอุ้ย เดี๋ยวเราต้องดูว่ามันอยู่ตรงห้องไหนแล้วก็กดปุ่ม ไล่ฆาตกร เย่ก็เช่นเคยนะครับ เพื่อนๆสามารถกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมได้ เขาบอกว่าตอนที่เราดูกล้องหรือว่าใช้สัญญาณเตือนเนี่ย พลังงานมันจะลดไปเรื่อยๆ เราจำเป็นจะต้องเล่นมินิเกมให้ผ่านเพื่อได้พลังงานเพิ่ม นั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องเล่นเกม ว่าแต่เข้าเกมยังไงครับพี่ชาย อุ้ย แป้นคีย์บอร์ดมันขยับตามของจริงด้วยครับ แต่ผม <laughs> ผมไม่รู้ปุ่มเข้าเกม ใน setting ก็ไม่มีบอก เอาแล้วตู อ่าครับ พี่ก็ชิลดีเหมือนกันนะครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แต่ตอนนี้พลังงานเราเหลือห้าสิบแล้วเราต้องเข้าเกม เข้าเกมเปิดเกมยังไงครับ เปิดเกมได้โปรด เอ่อ เอ่อ มันยังไม่ไปเหรอ คือเราเมื่อกี้เราไล่ไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอาไปแล้ว โอเค เฮ้ย มันมา มันมาบ่อยไปแล้วนะ ผมว่า ผมว่า เออ เฮ้ยพลังงานเหลือสิบเอ็ดแล้วผม <laughs> จี จี รอบ เอาเป็นว่ารอบเมื่อกี้ warm นะครับ ไม่นับ คือน่าจะกด tab หรือเปล่าเข้าเกม อันนี้ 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 นี่ไง เล่นเป็นพิซซ่าแมนนะครับ และนั่นคือ <laughs> ดิโอลิงโกหรือเปล่า เอาเป็นว่าไปครับ มินิเกมมันคือประมาณนี้ใช่ไหม แนวแพลตฟอร์มคล้ายๆมาริโอ ตรงนี้คือน่าจะเป็นผ่านด่าน ไหนดูซิมีใครแอบเข้ามาในบ้านหรือยัง ห้องนั่งเล่นไม่มีนะครับ อันนี้ เค ที เค ที นี่คืออะไร kitchen เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ห้องนอน ถ้ามีใครอยู่ในห้องนอนเราไม่น่ารอดแล้ว โถงบันไดนะครับ แล้วก็สวน มีคนอยู่ในสวนเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วในสวนต้องเปิดยังไงอะ เอาผิดไม่ใช่อันนี้ เอ๊ะ เปิดสัญญาณไล่ปุ๊บ อ๋อนี่ เอส ที ไล่ได้แล้ว เย้ แล้วก็ประมาณนี้เราต้องปิดกล้องนะครับ เวลาเล่นเกมจะได้ไม่เปลืองแบต เข้าเส้นชัยได้แบตเพิ่ม กำลังโหลดคอนเทนต์เกมใหม่ เจอ Duolingo ซึ่ง easy ไม่น่ายากอะไร ผมเสียวๆว่ามันจะมาแล้ว แต่ถ้าเราออกเกมตอนนี้เราจะตายเลยหรือไม่ มันจะพอหรือเปล่าผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าโดนแทง โอ้โดนแทงไปสองรอบ โอเคขอบคุณ ไหนดูสิ ไม่มี ตรงนี้ไม่มี เอ๊ะ หรือมีนะ มองไม่เห็น ไม่มีไม่มี หูโถงโถงบันไดโถงบันได เอส ที เอส ที อืม ก็คือหน้าบ้านกับโถงบันไดใช้ เอส ที ปุ่มเดียวกันใช่ไหม ผมอยากเห็นมันมาตรงหน้าห้องเหมือนกันนะครับแหม่น่าเสียดายที่ยังไม่เจอ ปิดกล้องก่อน พลังงานตอนนี้เจ็ดสิบแปดนะครับอุ้ยเหลือหัวใจเดียวมันไม่เพิ่มหัวใจด้วยเหรอเวลาผ่านด่าน โอ้แล้วถ้าตายอะเป็นไงตายในเกมนี้ทำไมเกมมันดูช็อตๆเอาทำไมมันย้อนเอ๊ะ เอ๊ะอ๋อมันมีหนามเพิ่งเห็นที่พื้นนะครับงงเลย เกมมันยากเหมือนกันนะเนี่ยมันมันยากตรงตาลายดูยากนะครับ โดดโดดโดด มีใครมาหรือเปล่านะ ไม่มี ไม่มีไม่มีคิดมากไปเอง อุ้ยนั่นแน่มาขึ้นบันไดมาอีกแล้วอุ้ย จริงๆหน้าตามันหลอนมากเลยนะครับ <laughs> โอเคเราไปกันต่อปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บมีหนามอีกไหมมีหนามอีกผ่านแล้ว เย้ได้พลังงานมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราเข้ามาในปราสาทที่มีหนอนชาเขียวใครวะเนี่ยแกรี่ เอ้ยจึ๊บเหยียบให้หมดอ่าสู้เขาพิซซ่าบอยเอาแหลมๆตรงนั้นแหละจิ้มมัน <laughs> รู้สึกสับปะรดยังไงก็ไม่รู้นี่แน่เอ้ยเจ้าตรงนี้ผ่านด่านเลยหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูในบ้านหน่อย เว้ยลืมปิดกล้อง แบบนี้เสียพลังงานนะครับลืมปิดกล้อง อ่า ไม่มีคนมาจริงเหรอ ผมไม่เชื่อหรอกมันต้องแอบอยู่ นั่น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 เคทีเคทีอืมอืมอืม เรียบร้อย ไล่ไปแล้วนะ เอ๊ะเอาเอา เอา เริ่มใหม่เฉยเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้นึกว่าผ่านแล้วโอ้เกมอย่างเร็ว คือเขาก็นึกว่าเสานี้คือผ่านแล้วโอ้ยมันเร็วมันมันเร็วอืมได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณนะ ดูสิตรงนี้ยังไม่มีใครมา แล้ว ฮะ แล้วพี่มานั่งกินข้าวอะไรชิวๆในบ้านครับเนี่ย <laughs> พี่ก็ชิวไปเออไล่ไปเรียบร้อยโอเค เอาแล้วมันโหลดไม่โหลดให้เราด้วยเหรอตอนที่เราเปลี่ยนจอ โอ้โหคอมน่าจะกากมากจังหวะนี้เฮ้ยจึ๊บโดด โอเคหนึ่งชีวิตนี่รักษายิ่งชีพผมไม่รู้ว่าถ้าเราตายในเกมเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นไหม game over เลยหรือเปล่า นะครับหรือมันจะให้เริ่มใหม่เฉยๆอะไรแบบนั้น โดดเอ้ยจึ๊บอ่าก่อนเรารีพลังงานขอไปส่องหน่อย มีใครอยู่ไหม อุ้ยจึ๊บ อันนะทักทายทักทายทักทายเหรอ พี่ มือเก็บแบตเพิ่ม โอเคผมว่า step นี้น่าจะดีนะครับก็คือก่อนที่เราจะเพิ่มพลังงานเราก็ไปส่องได้ นี่แน่เอาแหลมแหลมจิ้มมันให้หมดเลยเขาเรียกว่า <laughs> ดื้อของพิซซ่าเพื่อนๆคิดว่าไอ้ตรงแหลมๆนี่ควรจะเรียกว่าอะไรครับไอ้จึ๊บ ไอ้จึ๊บตึ๊บตึ๊บมีใครไหมไม่มี อุ้ยจะ ทักทายอีกแล้วทักทายอีกแล้วครับอืมเปิดสัญญาณเตือน คิดเหรอว่าผมจะไม่เห็น ตอนนี้ตัวเกมก็ดูไม่มีอะไรยากนะครับเราต้องเล่นจนกว่าจะเคลียร์ไอ้นี่แน่เลยวิธีผ่านในเกมนี้นะครับ และเรามีชีวิตเดียวด้วยนี่มัน hard mode ตอนแรกใช้ชีวิตไม่ถนอมเลย โดดปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดผิดผิด โอ้โหตรงนี้หยุดพักไม่ได้นะครับต้องไปเลย ตื้อๆแต่ผมว่าเขาน่าจะ pause เกมให้นะ จากที่ดูเพราะว่าตอนที่เราโหลดเขายังไม่โหลดต่อเลย มีอะไรหรือเปล่าทำไมช็อตอันแน่ ขึ้นบันได ไปไปเรียบร้อย โอเค ได้พลังงานมาเพิ่มนะอุ๊ยแต่ด่านนี้ยาก อุ๊ยจะนั่นว่าแล้ว คือต้องเดินเลยไปแล้วค่อยโดดไม่งั้นร่วง ยาก ว่าจะบ้าเลย <laughs> ผมว่าเกมเริ่มหัวร้อนเริ่มยากเริ่มยาก ขอส่องหน่อยเถอะถึงไหนแล้ว ไม่มีไม่มีไม่มี ห้องครัวไม่มีห้องนอนไม่มี ห้องโอ๊ยทำไมมันมาบันไดนี่บ่อยจัง อุ้ย ใช้ alarm มากกว่าสิบครั้งได้ achievement ด้วย ปกติเขาไม่ใช้กันเยอะขนาดนั้นเหรอครับ หรือคนปกติตั้งใจเล่นเกมมากจนมันเข้าห้องมาได้ ไม่ เอ้ยเดี๋ยวอย่าล่วงนะอย่าล่วงดีมากพิซซ่ากายนั่นแหละเอ้ยเอ้ยอีกนิดนึง แวะดูสิถึงไหนแล้ว โอเคทุกอย่างดูดี ไม่มีอะไรแปลก ตรงนี้ ตรงนี้มันมีช่องลมผมว่ามันต้องมุดมาแน่ในสักวันหนึ่ง โอ้โอไม่มี ไม่มีว่ะ เอาไปต่อนะครับ ตื้อเสียงอะไรอะ เสียงเอาทำไมหันหน้าไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยหันหน้า หันหน้าได้เฉพาะอยู่จอนี้ <laughs> ผมว่าแปลกๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราต้องทำไงอะทำไงไล่ เอ๊ะไม่ใช่ปุ่มนี้เหรอปุ่มไหนอะเอ๊ะอันนี้ถือว่าอยู่ห้องไหนมันอยู่มันอยู่มันอยู่หน้าห้องเราเนี่ย มันมาแล้วด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> แล้วนั่นอยู่หน้าห้องต้องไล่อันไหนอะครับห้องนอนเหรอ เอ๊ะ ตั้งใจเล่นเล่นเกมใหม่ ผมว่าวิธีผ่านเกมบ้านนี่ก็คือเราต้องเคลียร์เกมพิซซ่าแมนนี่แหละตามชื่อเกมนะครับ Stage Clear ไปขอดูหน่อยสิ แล้วพี่เข้ามาแบบเงียบๆด้วยนะ อยู่ๆมาโผล่หน้า หน้าห้องนอนได้ยังไง ไป เอาอะไรไม่แปะไม่ไปด้วยเหรอต้องทำไงเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยเอ๊ะ เราไม่มีปุ่มไล่มันหน้าบ้านนี่ ทำอะไรไม่ได้เหรอ เอาไปปิดก่อนแล้วกันนะครับ ตื้อ ประมาณว่าพี่เขามาเยือนแล้วแต่ไม่มีปุ่มไล่ เดี๋ยวผมลองโดดคาไว้กลางอากาศแบบนี้แล้วปิด มันเข้ามาในบ้านยัง มันหายไปจากสวนแล้วอยู่ไหนวะ อย่าบอกนะว่าโอเคยังไม่มา เอ่ออุ้ยนี่มันนั่งชิวอยู่หน้าบ้านไป โอเคเล่นเกมต่ออุ้ยนี่ไงเราพอสได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในที่ปลอดภัย พักก่อนเฮ้ยไปดูต่อ มีใครเข้ามาในบ้านไหม ไม่มีปลอดภัยโอเค เล่นต่อลืมปิดกล้อง อ่า เนี่ยมันเข้ามาในบ้านนี่ไล่ไล่อย่าอย่าอย่ามาเนียนอย่ามาตีเนียน รอบนี้พลังงานเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเล่นได้ดีขึ้นสวัสดีแกรี่ขอเหยียบไว้ดูแกรี่ทำไมเหยียบไม่ตายปึ๊บโดดอืมตื้อดื้อ ไม่มี ห้องครัวไม่มีทางสะดวกห้องนอนไม่มี เฮ้ยมันมามันมามันมันมันเนียนอืมเรียบร้อย ปิดกลับไปเล่นเกม มันไส้เหยียบมันเลยรีบมาเหยียบไม่โดนโถเอ้ยเฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไอ้นั่นนั่นนะใช้สเต็ปโดดแล้ว ขนาดนี้พี่ซื้อบ้านหลังนี้ไปเลยไหมครับผมขายให้ถ้าจะชิลขนาดนี้ อุ้ยตื้อ เอ้ยจึ๊บนะถ้าโดดเกินแล้วก็โดนเสียบ ทุกครั้งที่มีเสียงช็อตเนี่ยคือฆาตกรมันขยับได้ใช่ไหม เกมมันสื่อว่าแบบนั้นหรือเปล่า โอ้เมื่อกี้เกือบร่วง อ่าเพราะว่าว่าไงดีมันไม่ได้ขยับต่อหน้าต่อตาเราขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันมีมันมีการช็อตมันอืม แล้วทำไมมันไม่ไปอ่ะไล่แล้วนะ เอ๊ะ คุณ คุณอยู่หน้าโถงบันไดแต่คุณไม่ไปต้องต้องเปิดห้องนอนเหรอห้องนอนห้องนอนคือ บี อาร์ บี อาร์ ไล่ยังไงวะ อ้าวเฮ้ยมันเข้ามาแล้วเนี่ยผมเปิดไล่ทุกอย่างแล้วเนี่ยเออ ไม่มี มันกระพริบถี่มาเหมือนกันนะครับอันนี้ไล่ยังไงฮอลเวย์ไปไหม ไปจริงเหรอมองไม่เห็นด้วยซ้ำว่ามันไปหรือเปล่ามันเข้ามันเข้ามาในบ้านไม่ได้ไปมันไม่ไปโอ้ อย่างเร็ว ดืบ อุ้ยหลบได้โอเคไปแบบ speedrun หน่อยรีบหลบเข้ากล้อง นั่นมันมา เฮ้ย ไปไหนอะ เฮ้ย เดี๋ยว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 อุ้ยมันมุดมาเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดอันนี้ hallway เอามันไปแล้วเย้ โอ้ยก็คือถ้ามันอยู่หน้าห้องนอนเราเปิด hallway ไล่ได้เอาว่ะในที่สุดในที่สุดก็หาวิธี เมื่อกี้มันมุดช่องลมเฉยเขาพยายามทำลายจังหวะอย่างของพิซซ่าแมนอย่างเรา เย้พิซซ่าแมนผ่านมาได้ขอดูกล้องหน่อยพิซซ่าแมนมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยนั่นนั่นมันนั่งกินข้าวมันชิวมันชิวนักเหรอไป มันอยู่ในบ้านไหมต้องดูดีๆนะครับเดี๋ยวมันเนียนอันนั้นนั่นมาแถบแนบเนียนไปโถงบันไดเหรอโถงบันไดเหรอออกไป อย่ามาอยู่ในบ้านฉัน อยากได้บ้านก็ไปซื้อเองไอ้บ้านข้างๆก็ว่างอยู่ถัดไปข้างหลังจะตายไหม มันช็อตอีกแล้วมันช็อตมันช็อตมัน นั่นแน่นั่งชิวนั่งชิวเหรอไป ไปไหนก็ไป หลังๆต้องไล่กี่รอบอะทีเดียวพอไหม แต่ก็ควรจะพอนะครับอันนี้ อันนี้ควรจะปล่อยมันไว้เราไล่ไม่ได้ ตื้อ แกไม่ได้กินฉันหรอกดิโอลิงโก้แกตามฉันกลับไปเรียนภาษาไม่ได้เพราะฉันคือพิซซ่ากายรู้ไหมเฮ้ยเฮ้ยจะผ่านด่านแล้ว ขอดูกล้องหน่อย อุ้ยมันกระพริบมันกระพริบมันอยู่บ้านอืมไล่มัน ไปไหนไปไหนไปหนีไปไหนแล้วหนีหนี ผมรู้สึกหลังๆมันต้องไล่สองรอบไงไม่รู้อะระแวงนะครับระแวง กล้องเล่นเกม ตื้อ พลังงานหนึ่งร้อยชีวิตเต็มโอ้โหตอนนี้ชีวิตดีดีมากอันนี้ต้องผลักกล่องแน่เลย นั่นไงพิซซ่ากายอย่างเราหัวแหลมอยู่แล้วนะครับเอ้ยเจ้า เดี๋ยว โอ้ตรงนี้โดดอย่างยาก ไอ้บ้าโอ้โห อยู่โถงบันไดโถงบันไดโถงบันไดทำไงนะ เอส ที โอเคไปแล้วไปไหนไปไหน ยังมาอยู่ห้องครัวยังมาชิวอืมไป มันมาอยู่หน้าบ้านต้องไล่กี่รอบครับพี่ชายเออไปยังไปเหอะให้เล่นเกมต่อ โอเค มันก็ควรจะไปแล้วนะครับมันยังอยู่อีกเหรอเฮ้ย ทำไมพี่เขาไล่ไม่ไปอ่ะมันมาหรือมันมาเร็วขึ้นเฉยๆ โอ้โห ไปหน้าบ้านแล้วโอเคจังหวะนี้แหละรีบเล่นเกมหน้าบ้านไปเลยปึ๊บโดดโดด เออปึ๊บดูกล้องหน่อยมันถึงไหนแล้วมันมามันมันในเนียนในบ้านมันมาเนียนมันเนียนมันเนียน อุ้ยมันทำไมมันกระพริบบ่อยจังวะ น่ากลัวมากเลยนะครับช่วงนี้หน้าบ้านแล้วปิดปิดเล่นเล่นต่อโอเคเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์เราทำได้ เอ้ยจึ๊บอันนี้โอ้โหเริ่มเป็นดูเอลิงโก้เวอร์ชันเหล็กนะครับเริ่มหน้าดำคำเครียด มันเครียดกว่าเดิมมันเดินเร็วขึ้น โดดปุ๊บเข้ากล้อง มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนหน้าบ้านหรือเปล่า เอ๊ะ เจอนั่นโถงอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ hallway ไล่มาแล้วเย้ เฮ้ยมันไล่ไม่ไปเหรอ hallway ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ ผมต้องไล่ไงโถงบันได เล่นเกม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 เออ โอเคพลังงานลดเร็วมากนะครับหลังๆนี่เริ่มยากเริ่มยากเริ่มเอ๊ะมันกลายเป็นปราสาทสีดำ พิซซ่ากายของเราโอ้โหแล้วมันเดินทะลุหนามมาเนี่ย ไอ้พวกดิโอลิงโก้เหล็กพวกนี้ มันจะเกือบโดน อันนี้เหยียบได้โอเคเข้าเส้นชัยก่อนค่อยว่ากันปุ๊บตื้อดื้อมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนไม่มี ไม่มี โถงบันไดโถงบันไดอีกแล้ว เฮ้ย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  hallway hallway ไล่ไม่ได้อีกแล้วอ่ะต้องโถงบันไดเหรอ ยังอยู่ถ้าไล่โถงบันได มันต้องมันมันก้ำกึ่งมากเลยครับตรงนี้ผมไม่รู้ว่าต้องไล่ตรงไหน โอเคไปต่อ อึ๊บโอ้โหด่านพิซซ่าทาวเวอร์เริ่มหลอมละลายพิซซ่าแมนผ่าน มันอยู่ไหน มันอยู่หน้าบ้านหรือเปล่า ไม่หมายถึงหน้าหน้าหืมโถงบันไดไป ไปนะ โอเคไม่อยู่แล้ว สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องรีบเล่นเกมแล้วนะครับ ตอนนี้คือมินิเกมสำคัญมาก ผมต้องตั้งใจเล่นเกม ห้ามตาย ห้ามตาย ไปโหมันมีหนามซ่อนอยู่ใต้เสา มันเนียนมาก เฮ้ย เดี๋ยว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 เอ่อ โถงทางเดิน โถงทางเดินใช่ไหมเดี๋ยวลูกกดผิด ไล่ไปแล้ว ไล่ไปแล้ว โอ้โห แล้วเปิดกล้องทิ้งไว้ด้วยตูโคตรลนตอนนี้ ผ่าน หน้าห้องไม่มี โถงมันโถงบันไดปึ๊บปึ๊บไม่ไป ไม่ไปแล้ว มันอยู่ อันนี้ต้องถือว่าอะไร กดไล่ hallway เหรอ hallway hallway ลงไปโถงบันไดต่อ ไอ้บ้า นี่นี่ต้องให้ผมกดกี่รอบ พลังงานหมดอะดิ ถ้ากดอีก กดไม่ได้แล้ว โอ้โห เอามันโกงผมอะแม่งมันอยู่ที่กล้องโถงบันได แต่แม่งต้องกด hallway อึบ อึบ โดด อ่ะ ไปไล่มัน มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนแล้ว มันอยู่ไหนแล้ว มันอยู่ยังอยู่ hallway หรือโถงบันไดวะไปแล้วด้วย เฮ้ย hallway hallway เอากดไล่แล้วมันไม่ไปอีกเนี่ยพี่คนหน้าด้าน เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรตำรวจมาเลย แต่ทำไม <laughs> พี่เขายังหน้าด้าน ยังอีก ตำรวจมาแล้ว ยังเนี่ย
Doctor Hale,
ข่าวฆาตกรต่อ เนื่องถูกจับ
even after his release, it seems he couldn't quite leave his work behind.
ดรเฮล ได้กลับมาถูกควบคุมตัวอีกครั้ง หลังจากที่เขาเคยได้ถูกปล่อยตัวออกมา และกลับมาฆ่าคนมากมายอีกครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งดรเฮลเคยเป็นศัลยแพทย์ที่มีชื่อเสียงมาก แต่เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม และถูกจับหลังจากที่เขาเคยก่อเหตุฆ่าและผ่าคนอย่างน่าสยดสยอง หลังจากที่เขาได้พ้นโทษในครั้งแรกและถูกปล่อยตัวออกมา เขาก็ได้กลับมาก่อเหตุซ้ำอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห สรุปมันเป็นอดีตฆาตกรที่ถูกปล่อยตัวออกมา มันปล่อยมาได้ไงครับเนี่ย แล้วมาบุกบ้านเรา เนื่องจากในช่วงนี้มีคดีคนหายตัวไปจำนวนมาก และการตายยังเป็นปริศนา ทำให้เจ้าหน้าที่พยายามสืบหาตัวคนร้าย และสันนิษฐานว่าคนร้ายในครั้งนี้ก็คือดรเฮลอีกแล้ว หลังจากถูกควบคุมตัวไป เจ้าหน้าที่กล่าวว่าเฮลยังคงให้การว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ ความตั้งใจของเขาก็คือการรักษาคนไข้ ไม่ใช่การทำร้ายคนไข้ โอ้โห รักษาแบบใด คือเขาน่าจะเป็นคุณหมอที่มีอาการทางจิตที่คิดว่าตัวเองแบบรักษาคนไข้จริงๆอ่ะ แต่ว่าสิ่งที่ทำจริงๆคือน่าจะใช้เลื่อยในการผ่าคนไข้ทั้งเป็นแบบสยดสยองทุกข์ทรมาน คือโรคร้ายตายหมดเลยตายแม้กระทั่งคนไข้ไม่ผิดแน่ ฮ่าฮ่าฮ่า เอาจริง story ของฆาตกรน่าสนใจนะครับ แต่น่าเสียดายที่ตอน gameplay เนี่ยไม่ค่อยมีการเล่าเรื่องของฆาตกรเท่าไหร่ เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของเกมนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากจะไปศัลยกรรมกับดรเฮลก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ข้างใต้คลิปเลย และถ้าหากเพื่อนๆชอบเกมผีหรือว่าเกมสยองขวัญแบบนี้ ช่องของผมก็จะหาเกมที่น่าสนใจมาเล่นให้ดูเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆสุดสยองมากมาย วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ อ๋อและก็ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยกดไลค์คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจและรวมทั้งเพื่อนๆที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ ไว้ผมจะพยายามอัพคลิปล่วงหน้าให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะครับ เย้